สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเฟิร์นแล้วก็ Tangerine Tips and Tricks กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราอยู่กันนอกสถานที่ค่ะ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน Google Workspace ในโทรศัพท์มือถือค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องมีในโทรศัพท์มือถือเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Gmail นะคะ ซึ่งปัจจุบัน Gmail เนี่ยนอกจากในเรื่องของการรับส่งอีเมล การคุยแชทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแชทหรือว่าในกลุ่ม Space นะคะ ก็ยังสามารถที่จะวิดีโอคอลใน Google Meet ได้อีกด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังจะมีการ install หรือว่ามีการลงทะเบียนเข้าในมือถือครั้งแรก ต้องอย่าลืมไปยืนยันตัวตนด้วยนะคะ หรือทางที่ดีเปิด two step verification เลยก็จะดีที่สุดค่ะ แอปพลิเคชันต่อมานะคะนั่นก็คือในส่วนของ Google Calendar ค่ะ Google Calendar เนี่ยนะคะ เราจะทราบกันดีเนาะว่าถ้าเกิดเราว่าเราทำใน พี ซี เนี่ยค่ะ เราจะสะดวกในเรื่องของการนัดหมายใช่ไหมคะ แต่ในโทรศัพท์มือถือก็สะดวกเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดู Calendar ของเราได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมี Meet ที่จะต้องออนไลน์ค่ะ เราก็สามารถที่จะดูตาม Calendar ตัวเนี้ยแล้วก็กดที่ Google Meet นะคะ Google Meet ตัวเนี้ยก็จะไปเชื่อมกับ Gmail เราเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเข้าประชุมออนไลน์ meeting ได้เลยค่ะ และแอปพลิเคชันสุดท้ายที่จะไม่มีไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการทำงานแบบ collaboration กันในยุคนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ Google Drive ค่ะ Google Drive นะคะจะสะดวกเวลาที่เราจะต้องมีการดูไฟล์หรือว่ารีวิวไฟล์ธรรมดาค่ะ อันนี้จะสะดวกมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแก้ไขไฟล์ไม่ว่าจะเป็น Doc Sheet สไลด์นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องโหลดแอปพลิเคชันของ Google Doc Google Sheet แล้วก็ Google Slide เพิ่มค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรามีการแก้ไขงานนะคะ เราจะสามารถที่จะแก้ไขในตัวแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ก็จะทำให้การทำงานของเราสะดวกมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็น สาม แอปพลิเคชันนะคะ ที่เฟิร์นเอามาแนะนำในวันนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้กันนะคะ เพราะว่าในช่วง Hybrid Work แบบนี้นะคะ การทำงานที่ไหนก็ได้ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และสำหรับผู้ใช้งาน Google Workspace นะคะ ก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการล็อกอินในโทรศัพท์มือถือหรือว่าในเครื่องอื่นๆ เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเช็คนะคะ ว่าเรามีการล็อกอินที่ device เครื่องไหน แล้วก็ไปล็อกเอาท์ออกได้ทุกเมื่อที่เราต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นแล้วก็ Tangerine Tips and Tricks ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Facebook แล้วก็ YouTube ของบริษัทเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ